สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหนังสือเสียงค่ะจากทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า เช่นเคยนะคะวันนี้ยังอยู่คงอยู่กับหนังสือเล่มลูกขอทานผู้ไม่ยอมแพ้ต่อชะตาชีวิตเช่นเคยนะคะตอนที่สิบสองคนพเนจรใต้ต้นไม้ค่ะเนื้อหาจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับฟังกันค่ะผมรู้สึกตื่นตัวขึ้นมาแต่เช้าตรู่ลืมตาทั้งที่ยังง่วงอยู่เห็นบรรดานกน้อยพากันเกาะอยู่ตามกิ่งไม้ส่งเสียงร้องเพลงจิบจิบกันอย่างเพลิดเพลินใจใจผมกำลังคิดว่าอากาศในยามเช้านี่ช่างงดงามดีแท้จู่ๆก็เริ่มรู้สึกถึงอะไรบางอย่างแฉะๆอุ่นๆอยู่บนใบหน้าของตนเองผมลองจับดูอีขี้นกพอดูให้ดีๆบนหัวเราทุกคนและผ้าห่มมีแต่ขี้นกแต้มเป็นหย่อมๆไปทั่วบนพื้นหญ้าก็มีหนอนแก้วขนยาวๆตัวดำๆเกาะอยู่เต็มไปหมดเห็นพวกมันไต่กันยั้วเยี้ยแล้วน่ากลัวที่สุดเลยตอนนี้เองน้องชายคนโตก็แผดเสียงร้องดังลั่นตามแขนและคอแกมีรอยหนอนแก้วกัดอยู่เต็มไปหมดแกคงคันจนทนไม่ได้ก็เลยเกาใหญ่พอผมเห็นแกเกาอยู่อย่างนั้นก็ชักรู้สึกคันขึ้นมาบ้างไอ้บ้าไอ้บ้าเอ้ยไอ้นกบ้าไอ้หนอนบ้าผมโกรธจนเต้นขึ้นมาหยิบไม้ไผ่ชักออกมาเป็นดาบปากก็ตะโกนว่าตายตายตายจะฆ่าให้ตายให้หมดเลยแต่ยังไม่ทันจะกวัดไกวดาบก็นึกขึ้นได้ว่าเพราะตัวเองไม่มีบ้านอยู่นั่นแหละจึงได้มาซัดเซพเนจรอยู่อย่างนี้แล้วถ้าผมไปทำลายรังของมันเสียพวกมันจะไม่กลายเป็นพวกเจ้าไม่มีศาลเหมือนพวกเราหรือ เฮ้อ ช่างมันเถอะไม่แก้แค้นมันแล้วรักษาตัวไว้ก่อนสำคัญกว่าผมงัดเอาวิชาสารพัดประโยชน์ของคนพเนจรมาใช้อีกตามเคยดินทรายครับผมเอาดินทรายมาทาตรงปากแผลที่โดนหนอนแก้วกัดเบาๆเพื่อยับยั้งความคันแม้จะมีทั้งนกและหนอนที่คอยจ้องรังแกเราอยู่แต่ใต้ต้นไม้นั้นมีลมโชยอ่อนๆแล้วก็มีร่มเงาให้เราได้พักพิงแสงแดดที่ลอดผ่านร่มไม้ก็ไม่แรงพอที่จะทำให้เป็นไข้ได้ถึงอย่างไรการอาศัยร่มเงาใต้ต้นไม้ในฤดูร้อนก็น่าจะถือว่าเป็นที่พักพิงหรูหราเพียงพอสำหรับเราทีเดียวแม่เดินลากโซ่เข้ามาหาผมพร้อมกับรอยยิ้มแฉ่ง ผมเห็นแล้วรู้สึกแปลกใจ แต่พอเห็นดอกไม้สองดอกที่แม่เอาเสียบไว้ที่ผม ก็เข้าใจทันทีว่าแม่ตั้งใจจะโชว์ของล้ำค่านั่นเอง ผมจึงชี้ไปทางศีรษะของแม่ บอกว่า แม่ วันนี้แม่สวยจังเลย แม่ปรบมือชอบอกชอบใจใหญ่ พอน้องชายคนโตเห็นเข้า ก็ตรงเข้ามาจะแย่งดอกไม้ให้ได้ แต่แม่ไม่ยอม ทั้งคู่จึงเปิดศึกชิงดอกไม้กันใหญ่ ผมรีบเจรจาสงบศึกทันที เอาละเอาละ ไม่ต้องทะเลาะกัน